การศึกษาแนวพระราชดำริที่เกี่ยวกับครูนั้น สามารถศึกษาได้ทางหนึ่งคือ ศึกษาจากพระบรมราโชวาทและพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่พระราชทานไว้ในโอกาสต่างๆ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา จนสรุปเป็นคุณลักษณะของครูดังนี้ หนึ่ง ครูต้องเน้นที่คุณธรรม สอง ครูจะต้องประพฤติตัวให้เป็นที่รักเคารพของศิษย์ สาม ครูต้องอดทน เสียสละ และมีความเมตตา สี่ ครูไม่ควรมุ่งหวังยศศักดิ์ ความร่ำรวย และผลตอบแทนทางวัตถุ ห้า ครูจะต้องยึดมั่นในคุณความดี
พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่นิสิตและนักศึกษา วิทยาลัยวิชาการศึกษา ในวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ได้ทรงเน้นคุณลักษณะในการอบรมเด็กในด้านศีลธรรมเป็นสำคัญด้วย ดังที่ว่า ผู้ที่เป็นครูนั้นใช่แต่ว่ามีความรู้ในทางวิชาการ และในทางการสอนเท่านั้นก็หาไม่ จะต้องรู้จักอบรมเด็กทั้งในด้านศีลธรรม จรรยา และวัฒนธรรม รวมทั้งให้มีสำนึกและรับผิดชอบในหน้าที่และฐานะ เป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไปข้างหน้า การให้ความรู้หรือที่เรียกว่าการสอนนั้น ต่างกับการอบรม การสอนคือการให้ความรู้แก่ผู้เรียน ส่วนการอบรมคือการฝึกฝนจิตใจของผู้เรียน ให้ซึมซาบจนติดเป็นนิสัย ขอให้ท่านทั้งหลายจงอย่าสอนแต่อย่างเดียว ให้อบรมความรู้ดังที่กล่าวมาแล้วด้วย
ผู้บริหารการศึกษา ครูอาจารย์ อยู่ในฐานะที่เป็นผู้นำและเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียนนักศึกษา การที่ศิษย์จะเคารพนับถือและศรัทธาต่อครูอาจารย์ของตนนั้น ครูต้องมีคุณธรรมเป็นปัจจัยสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาความสัตย์ การรู้จักข่มใจตนเอง มีความอดทน อดกลั้น และรู้จักเสียสละประโยชน์ส่วนน้อยของตนเอง เพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวม คุณธรรมที่กล่าวมานี้ไม่ใช่เพียงแต่ครูเท่านั้นที่พึงมี แต่มนุษย์เราทุกคนต้องพยายามปลูกฝัง และบำรุงให้มีความเจริญงอกงามขึ้นโดยทั่วกัน และจะช่วยให้ประเทศชาติเกิดความสุข ความร่มเย็น และมีโอกาสจะปรับปรุงพัฒนาให้มั่นคงก้าวหน้าต่อไป
สำหรับครูนั้นต้องประพฤติตนให้เป็นที่รัก เป็นที่เคารพ เป็นที่เชื่อใจของนักเรียน คือข้อแรก ต้องหมั่นฝึกตนให้แตกฉานและแม่นยำ ทั้งในวิชาความรู้และวิธีการสอน เพื่อสามารถสอนวิชาทั้งปวงได้อย่างถูกต้องกระจ่างและครบถ้วนสมบูรณ์ อีกข้อหนึ่ง ต้องทำตัวให้ดี คือต้องมีและแสดงความเมตตากรุณา ความซื่อสัตย์สุจริต ความสุภาพ ความเข้มแข็งและอดทนให้ปรากฏชัดเจน เป็นปกติวิสัย เด็กๆจะได้เห็น และซาบซึ้งในคุณงามความดี และในตัวครูอย่างซาบซึ้ง ภารกิจของครูคือการให้ศึกษาก็จะบรรลุตามจุดมุ่งหมาย
จากที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั้น สะท้อนให้เห็นถึงพระราชดำริเกี่ยวกับครู ที่จะต้องมีความรัก เป็นที่รักและเป็นที่เคารพของศิษย์ ดังที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้พระราชทานพระบรมราโชวาท ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่ว่าไม่ว่าจะสอนเด็กวัยใดลักษณะใด ผู้สอนต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างให้เห็นอยู่เสมอ โดยไม่ละเลยความประพฤติปฏิบัติต่อเด็กเป็นอันขาด
ปัญหาเรื่องการกระด้างกระเดื่องของฝ่ายลูกศิษย์ที่มีต่อครูนั้น มีทางแก้อย่างเดียวคือ ความโอบอ้อมอารีและความอดทน ครูจะไปด่าว่าเด็กว่าเป็นผู้ร้ายเป็นคนไม่ดี ก็ไม่สมควรนัก ถ้าหากว่าเด็กทำอะไรไม่ดี ครูก็ต้องอดทนและสั่งสอนแม้จะถูกด่า เช่นนี้ในที่สุดเด็กก็จะเล็งเห็นถึงความดีและความดีนั้นจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้บ้านเมืองรอดพ้นอันตรายไปได้ ถ้าหากว่าครูเห็นเด็กกระด้างกระเดื่องมาก แล้วเกิดละทิ้งหน้าที่ครู ละทิ้งการสอน อนาคตของชาติจะเป็นอย่างไร ก็ไม่มีใครให้ความรู้เด็ก ซึ่งจะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต กลุ่มครูที่เรียกว่าเป็นครูสอนเด็กๆ การสอนมีความสำคัญยิ่งกว่ากลุ่มครูที่อยู่ในชั้นมหาวิทยาลัยด้วยซ้ำ
เนื่องจากสภาพสังคมในปัจจุบันทำให้เกิดปัญหามากขึ้น รวมทั้งในส่วนของตัวเด็กเองด้วย ทำให้ครูทำงานได้ยากขึ้น พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงเล็งเห็นว่างานของครูนั้นเป็นงานที่ยาก เพราะครูต้องมีความอดทนสูง ต้องมีความเสียสละ และยังต้องมีความรัก ความเมตตาให้กับศิษย์อีกด้วย ดังพระบรมราโชวาทที่พระราชทานแก่คณะครูอาวุโส เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ว่า งานของครูนั้นเป็นงานที่ยาก ต้องใช้ความอดทนเสียสละมาก ยิ่งในปัจจุบันยิ่งยากขึ้นทุกที เพราะเกิดความคิดใหม่อยู่เสมอ เช่นว่า เด็กต้องมีความคิดริเริ่มมาก แต่ความคิดริเริ่มซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนั้น โดยมากไปแปลเป็นว่าจะต้องมีความคิดที่จะล้างครู ความคิดอันนี้เป็นความคิดที่รู้สึกว่าไม่ค่อยดีนัก แต่เราก็ต้องยอมรับว่ามีไว้เพื่อแก้ปัญหานี้ มิใช่ว่าครูต้องทำตัวไม่ดีเพื่อให้สอดคล้องกับการยุแหย่ ตรงข้าม ครูยังต้องเสียสละ ยิ่งต้องทำงานหนักและเฉลียวฉลาดขึ้น
งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่างานอื่น ๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
จากพระราชดำรัสนี้ทำให้เห็นว่าในการประกอบอาชีพไม่ว่าจะอาชีพใดก็ย่อมมีผลตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นผลตอบแทนในรูปของเงิน ยศถาบรรดาศักดิ์ และอื่นๆ แต่สำหรับอาชีพครูไม่ควรหวังผลตอบแทนเหล่านี้ เพราะจะทำให้ครูลุ่มหลงไปกับอำนาจที่มี และไม่สนใจงานสอน ซึ่งถือว่าเป็นงานหลักของครู คนเป็นครูควรจะมุ่งหวังผลตอบแทนทางด้านจิตใจ ก็คือความสำเร็จของลูกศิษย์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นผลตอบแทนสูงสุดสำหรับอาชีพครู
จากพระราชดำรัสที่พระราชทานแก่ครูอาวุโส ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ณ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ณ ศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต ความตอนหนึ่งว่า ครูที่แท้นั้นเป็นผู้ทำแต่ความดี คือต้องหมั่นขยันและอุตสาหะภาคเพียร ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเสียสละ ต้องปลีกใจปลีกกายจากความสะดวกสบายและความสนุกรื่นเริงของตน เพื่อให้สมควรแก่เกียรติภูมิของตน ต้องซื่อสัตย์ ต้องรักษาความจริงใจ ต้องเมตตา วางใจเป็นกลาง ไม่ปล่อยไปตามอำนาจอคติของตน
ค่ะ จากที่เราทราบกันนะคะ ว่าสถาบันแรกและเป็นสถาบันที่ใกล้ชิดกับเด็กๆมากที่สุด ก็คือสถาบันครอบครัวค่ะ แต่รองลงมาก็คือสถาบันการศึกษา นั่นก็คือโรงเรียนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วครูจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องคิดและประพฤติดี เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ ดั่งคำกล่าวที่ว่า ครูคือแม่พิมพ์ของชาติ นั่นหมายความว่า ครูเป็นต้นแบบของเด็กๆนั่นเองค่ะ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับอาจารย์สมปองใจดีเฉยนะครับอาจารย์ประจำคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ คือผม ผมมีคำถามครับว่า ทำไมถึงได้มาทำโครงการกองทุนเพื่อการศึกษา
ครับสำหรับโครงการกองทุนการศึกษาคือโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพอดีว่าผมก็เป็นเด็กทุนในพระอุปถัมภ์ของพระองค์เหมือนกันได้ทุนภูมิพลระหว่างเรียนปริญญาตรีปีหนึ่งถึงปีสี่นะครับแล้วก็ทำโครงการโรงเรียนคุณธรรมมาก่อนครับแล้วก็ได้มีโอกาสถวายงานกับสมเด็จพระเทพแล้วก็ท่านองคมนตรีก็ได้ไปดูงาน โรงเรียนที่ทำนะครับคือโรงเรียนบางมูลนาคที่อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรครับแล้วก็ได้มีไปดูงานเสร็จแล้วก็มีการแต่งตั้งให้เป็นประธานคณะทำงานครับโครงการกองทุนการศึกษาก็มีหลายโครงการย่อยในนั้นหนึ่งในนั้นก็คือโครงการโรงเรียนคุณธรรมครับผมรับผิดชอบในส่วนนี้ครับ
แล้ว ทำไมถึงมาทำโครงการนี้ครับทั้งๆที่ไม่มีค่าตอบแทนอะไร
ครับก็ในฐานะที่เป็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์แล้วก็ได้รับพระราชทานทุนการศึกษาในระหว่างเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ตอนเรียนปริญญาตรีนะครับก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่พระองค์มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไม่เว้นแม้แต่เชื้อชาติศาสนา ใดๆก็ตามพระองค์ทรงช่วยเหลือหมดเราก็ภูมิใจมากที่ได้เข้ามาทำโครงการนี้ครับแล้วก็เป็น สิ่งที่ ในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่จะทำถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ครับ
ครับอย่างนี้แสดงว่าอาจารย์มีแรงบันดาลใจจากในหลวงในรัชกาลที่เก้าใช่ไหมครับอยากทราบว่าแรงบันดาลใจนั้นมี อะไรบ้างยังไงบ้าง
พระองค์เป็นต้นแบบ แห่งการทำดีแล้วก็เป็นพระองค์เป็นต้นแบบที่ประพฤติปฏิบัติในทศพิธราชธรรมของพระองค์เสมอมาเพราะฉะนั้นเราก็ในฐานะพระสงฆ์นิกรก็ยึดท่านเป็นต้นแบบในการที่จะดำรงตนเป็นคนดีเป็นครูที่ดี ของนิสิตเป็นครูที่ดีของนักเรียนครับแล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติของเราช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ ช่วยกันพัฒนาประเทศชาติและก็สังคมของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ครับก็ อยากจะให้อาจารย์นะครับฝากถึงครูในปัจจุบันแล้วก็นิสิตนักศึกษาที่จะไปเป็นครูในอนาคตครับว่าครูในปัจจุบันเนี้ยต้องเป็นยังไงบ้าง
จากแนวพระราชดำริของพระองค์ก็คือว่าพระองค์มีพระราชดำริสำหรับการทำโครงการกองทุนการศึกษาในครั้งนี้ก็คือว่า ให้ครูรักเด็กนะครับแล้วก็เด็กก็จะกลับมารักครูเองและเด็กก็จะมีแรงบันดาลใจในการเรียนเพราะฉะนั้นอยากให้ครูรุ่นใหม่นะครับนะก็ น้อมนำแนวพระราชดำริของพระองค์มาประยุกต์ใช้ปรับใช้แล้วก็สืบสานนะครับ ตามรอยเท้าพ่อก็คือเรื่องของให้เราเป็นครูด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูนะแล้วก็ยึดถือในวิถีพระโพธิสัตว์ครับเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มีพรหมวิหารต่อเด็กๆทุกคนนะครับ เด็กๆก็เหมือนลูกของเราอะครับ ถ้าเรารักลูกของเราอย่างไร เราก็ต้องรักลูกศิษย์ของเราอย่างนั้นนะครับนะ แล้วก็ไม่ถืออามิสสินจ้างใดๆทั้งสิ้น รักเด็กโดยเสมอหน้ากันครับ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกศิษย์ทั้งในและนอกเวลาตลอดเวลาครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์สมปองใจดีเฉิดมากนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อคิดดีๆในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
งานด้านการศึกษาเป็นงานสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชาติ เพราะความเจริญและความเสื่อมของชาตินั้นขึ้นอยู่กับการศึกษาของพลเมืองเป็นข้อใหญ่ จึงต้องจัดการศึกษาให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ณ วิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง